เกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์นะครับต้องบอกเลยว่าใครๆหลายๆคนก็ชื่นชอบเล่นเกมไม่ใช้เน็ตอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็มีเกมมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
But it feels right with you. I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually.
เกมแนวสไตล์ idle ผจญภัยกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Idle Dungeon Raiders นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยไปผจญภัยในหมู่เกาะต่างๆหรือว่า dungeon ต่างๆที่อยู่ในภูมิประเทศต่างๆตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยจัดทีมตัวละครมากถึงสามตัวละครแล้วก็ไปสู้กับ dungeon กันตัวเกมก็จะมีการเปิดกาชาเอาของต่างๆเพื่อนำมาอัปเกรดตัวละครด้วยตัวละครก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันไปด้วยขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปเล่นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพกราฟิกแนว polygon ตัวเกมก็จะมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แล้วก็เกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mitipui Legions นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าทหารจิ๋วนะไปยึดเมืองในเมืองต่างๆตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เล่นไม่ได้ยากเลยแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากมายตัวเกมเนี่ยก็จะมีด่านต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นภาพกราฟิกแนว polygon แล้วก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์ยึดเมืองยึดกองทัพอยู่เนี่ยก็คือไปลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็ไม่คิดสเปคด้วยนั่นเองนะเกมแนวสไตล์รถแข่งกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Drift Runner นะครับสำหรับเกม Drift Runner เนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์รถแข่งแข่งการ drift กันในท้องถนนนะครับจะไม่มีการแข่งแบบไปถึงเส้นชัยนะครับจะเป็นการ drift แข่งกันเพื่อทำคะแนนใคร drift ได้เยอะที่สุดหรือว่าใครทำคะแนนได้เยอะที่สุดก็ถือว่าเป็นอันชนะไปเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้สามารถสร้างห้องแล้วก็สามารถจอยเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีรถต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวเกมยังสามารถปรับแต่งตัวถังรถได้เยอะเลยหรือว่าระบบการปรับล้อต่างๆให้มัน drift ได้นานขึ้นก็กราฟิกสวยงามมากๆเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องตัวของ SpongeBob แล้วก็มาหาเกมในภาคใหม่ เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า SpongeBob SquarePants The Comic Shake นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม SpongeBob ที่เราเนี่ยจะไปตะลุยประจนภัยในเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับหยดน้ำตาแห่งนางเงือกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องผสมการประจนภัยแล้วก็จะมีอะไรต่างๆให้เราได้ทำค่อนข้างที่จะเยอะนะตัวเกมเนี่ยก็จะเปิดโลกกึ่งๆ Open World ให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างสดใสตามสไตล์การ์ตูน SpongeBob เลย ตัวเกมก็จะมีท่าต่อสู้ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับเป็นท่าต่อสู้แนวสไตล์ SpongeBob ที่ค่อนจะมีตลกมากมายแล้วก็จะมี skin ให้เราได้สวมใส่กันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราติดตามกันด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยนะมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้แล้วก็เกมนี้เสียตังค์ด้วยนั่นเองนะเกมยิงมันๆยิงมันเพลินแล้วก็เป็นแนวคาวบอยกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Wild Zombie West นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยเป็นคาวบอยนะครับที่จะไปบุกในดินแดนซอมบี้นั่นเองนะครับตัวเกมนี้ครับมันจะให้เราเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยสามารถเดินยิงศัตรูได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ตัวเกมมันจะมีอาวุธให้เราได้เลือกเก็บกันค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีการสุ่มอาวุธให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยปืนนะครับภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันเลยเป็นปืนลูกซองปืนกลปืนไฟพ่นไฟก็มีแล้วก็มีการอัปเกรดเลเวลอัปเกรดทักษะต่างๆได้ด้วยจากจบในแต่ละด่านนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็กราฟิกไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แล้วก็เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างเมืองแล้วก็มองหาเล่นเกมแนวสร้างเมืองน่าเล่นแล้วก็ภาพกราฟิกสวยๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Viking Empire นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่สามารถเล่นได้ทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องสร้างชุมชนไวกิ้งของเราเนี่ยให้เติบใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับในการสร้างเนี่ยก็จะมีการพัฒนาหมู่บ้านต่างๆในการสร้างผู้คนที่จะมาอยู่อาศัยแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีการจัดสรรทรัพยากรด้วยนะเพื่อให้หมู่บ้านของเราเนี่ยอยู่ได้เรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็จะมีการออกรบต่อสู้กับฝั่งศัตรูด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมฟรีด้วยนะครับผมมาอยู่สลับเกมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็บทผสมแนว อาร์ พี จี กันบ้างนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Ugly นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Ugly เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องแก้ไขปริศนาในแต่ละด่านไปให้ได้แล้วก็ในแต่ละด่านนั้นเนี่ยมันจะมีความยากที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะมีปีศาจที่จะคอยทำร้ายเราด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยมีพลังพิเศษนะครับที่สามารถแยกวิญญาณของเราเนี่ยเพื่อไปช่วยในการทำภารกิจได้ด้วยนะครับก็คือในห้องของเราเนี่ยมันก็จะมีจุดบอดที่เราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้หรือว่าไปเอากุญแจได้นั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถส่งวิญญาณของเราเพื่อจะนำเอากุญแจมาปลดล็อกห้องได้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีภาพกราฟิกที่จะสวยงาม มากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะเกม roguelike อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Royal Survival Hero Battle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นราชาที่จะออกไปปกป้องอาณาจักรจากพวกปีศาจนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นการเล่นต่อสู้ไปเรื่อยๆแนวสไตล์ roguelite เมื่อต่อสู้ไปเรื่อยๆก็จะมี skill ที่เพิ่มเข้ามาให้เราเนี่ยต่อสู้ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยต่อสู้กับอัศวินในอาณาจักรนะครับซึ่งจัดทีมมาได้มากถึง สี่ คนเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดตัวของฮีโร่ต่างๆนะครับมีการปลดล็อกฮีโร่ต่างๆ แล้วก็ skill ต่างๆ ด้วยเหมือนกันมีบอสให้เราได้ไปจัดการกันด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวเล่นชิวๆเล่นมันเพลินกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Guardian World นั่นเองนะครับสำหรับตัว Guardian World เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นฮีโร่นะครับที่จะต้องออกเดินทางไปช่วยเจ้าหญิง แล้วก็ต่อสู้กับบอส การเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคต่างๆ อีกมากมายที่จะคอยจัดการเราอยู่นะครับเราเนี่ยจะต้องรวบรวมกำลังพลต่างๆ มาช่วยเราในการต่อสู้แห่งนี้นะครับซึ่งในการรวบรวมกำลังพลต่างๆ สามารถรวบรวมได้ไม่ยากเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องฟาร์มทรัพยากรต่างๆ แล้วก็นำไปเปิดภารกิจหรือว่าไปเปิด quest ต่างๆ ให้ได้นะครับเมื่อเราทำ quest เสร็จนะครับเราก็จะได้ตัวละครต่างๆ เพื่อมาปราบเหล่าร้ายนั่นเองนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลย เล่นไปเรื่อยๆ ตัวเกมค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงในการเล่นนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมแนวปกป้องฐานบ้างครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า King of Defense ทรี Survival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมปกป้องฐานแนวสไตล์หอคอยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องสร้างหอคอยต่างๆนะครับเพื่อปกป้องฐานจากพวกปีศาจนะครับที่จะมาคอยทำร้ายมนุษย์เรานะครับในแต่ละหอคอยเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะเช่นอาจจะมีหอคอยที่สามารถยิงธนูได้ หอคอยที่สามารถยิงลูกระเบิดได้ หอคอยที่สามารถแช่แข็งได้ หรือว่าจะเป็นหอคอยที่สามารถสร้างทหารได้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอัศวินที่ช่วยในการโจมตีด้วย ตัวเกมก็จะเล่นเป็นแบบ wave wave ไปนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่คิดสเปคด้วยนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับตัวเกมนี้มีชื่อว่าซากุซากุครับนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเป็นนักผจญภัยที่จะไปตะลุยใน dungeon ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยแบบ Deck Building อาร์ พี จี นั่นเองนะครับก็คือการใช้ deck ในการต่อสู้กับตัวของฝั่ง monster นั่นแหละนะครับตัวเกมเนี่ยก็หน้าที่หลักของเราก็คือการลง dungeon นะครับไปหาของไปหาทรัพยากรแล้วก็ไปสู้กับ monster แล้วก็ออกมาเพื่อขายทรัพยากรต่างๆนั่นเองนะครับตัวเกมกราฟิกไม่ได้สวยนะมันจะเป็นอารมณ์แบบภาพวาดนิดหน่อยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนิดหน่อยด้วยในการเล่นนะครับแต่ว่าไม่มากจนเกินไปถ้าเล่นไปสักพักก็อาจจะเข้าใจได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินนะเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี แล้วก็ผสมแนว Open World เข้าไปด้วยนะครับ อย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า เอ็กซ์ เอส Tick นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม อาร์ พี จี ที่บวกผสมหลาย ๆ อย่างเข้าไปด้วย แล้วก็จะเป็นสไตล์อนิเมะด้วยเหมือนกันตัวเกมจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการจัดทีมตัวละครได้มากถึง สาม ตัวละครในทีม แล้วก็สามารถนำเพื่อนมาเล่นได้มากถึง หก คนเลยทีเดียวนะครับกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ มีการ craft ของมีการเรียน skill แล้วก็มีการไปในด่านต่างๆ ก็มีซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะไม่ได้ Open World จ๋านะมันจะกึ่งๆ Open World แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยผจญภัยไปใน map ต่างๆ ตาม quest ที่เขากำหนดให้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะฮะต้องบอกไว้ก่อนใครที่อยากเล่นจริงๆก็สามารถไปซื้อกันได้ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนั่นเองนะไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะโอเคนะครับใครที่มองหาเกมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็มองหา เกมใหม่เล่นอยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bob the Investigator นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแก้ไขปริศนาที่เราจะได้รับบทเป็นจระเข้นะครับที่จะต้องไปเป็นนักสืบนะครับสืบเรื่องราวต่างๆ ในตัวเกม ซึ่งตัวเกมก็จะมีคดีให้เราได้ไปไขกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ความคิดเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันต้องฟังสนทนาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรให้ผ่านในด่านนั้นๆไปนะครับซึ่งตัวเกมมันจะมีความยากเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการสลับตัวละครเล่นกับตัวของน้องแมวด้วยเหมือนกันนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยเหมือนกันนะฮะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะ พี ซี ที่พอลงมามือถือกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Stone S นะครับสำหรับตัวเกม Stone S เนี่ยเขาจะทำมาคล้ายๆตัวของเกมบอร์ดเกมเลยก็คือมีการวางหุ่นนะครับเพื่อยึดจุดหรือว่าทำสิ่งอะไรต่างๆภายในตัวเกม ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาอารยธรรมของเราหรือว่าหมู่บ้านของเราให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งตัวเกมมันจะเล่น สี่ คนนะครับก็คือมันจะมีหัวหน้าเผ่าอยู่ สี่ เผ่า ที่จะต้องเลี้ยงชาวบ้านให้ได้ไปจนกว่าเผ่าไหนจะจะชนะทั้งหมดทุกเผ่า ซึ่งตัวเกมมันจะมีความยากก็คือเราเนี่ยต้องบริหารจัดการชาวบ้านเนี่ยไปล่าสัตว์ไปตัดไม้หลักๆก็คือเราเนี่ยจะต้องเลี้ยงชีพชาวบ้านให้อยู่รอดไปให้ได้เยอะมากๆนะครับเป็นเกมที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับในการเล่น แต่ว่าถ้าเล่นไปเล่นมาก็สนุกมากๆเลยนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะก็ภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่ว่ามันจะเน้น gameplay ซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dark Trap อาร์ พี จี นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวผจญภัยตะลุย dungeon ไป เรื่อยๆ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีลูกเล่นที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือเราเนี่ยจะต้องกดให้โดนจังหวะที่เกมเขากำหนดให้นะครับ ถ้าเรากดโดนจังหวะที่เกมเขากำหนดให้นะครับ เราก็สามารถโจมตีตัวของฝั่ง เอ็น พี ซี ได้ แล้วก็ถ้าเรากดไม่โดนนะครับ เอ็น พี ซี ก็จะโจมตีเราได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ต้องใช้จังหวะดีๆในการเล่น แล้วก็เป็นเกมที่เล่นชิวๆมากๆ ตัวเกมก็จะมีการแบ่งคลาสตัวละครด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาเล่น ส่วนใหญ่มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ มีตัวฟันดาบกับตัวยิงปืนเท่านั้น แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีอาวุธต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะ โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม